สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อกันในวิชาคณิตศาสตร์ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า 126 นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วกันเนาะ นี่ก็จะได้หน้านี้ออกมานะ หน้า 126 มีแมงมุมแบบนี้แปลว่าใช่นะคะ ใครเปิดมาไม่เจอแมงมุมแปลว่าไม่ใช่นะลูก ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการหาผลบวกโดยใช้การบวกจำนวนเดียวกันนะคะ คือต้องเป็นเลขเดียวกันเอามาบวกกันนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดู ข้อแรกประโยคสัญลักษณ์ที่มีมาให้คือ8บวก8เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะ นักเรียนดูอันนี้นะคะ สีดำเนี่ยมีอยู่8สีแดงก็มีอีก8นะคะ เดี๋ยวเรามานับกันนะว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เพราะฉะนั้น 8 รวมกับ 8 จะได้เท่ากับ 16 นั่นเอง นะคะ ต่อมาถ้า 8 รวมกับ 9 ล่ะ ทำไงดีอะ 8 รวมกับ 9 แล้วก็เพิ่มไปอีก 1 16 เพิ่มไปอีก 1 เป็นเท่าไหร่คะ 17 ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นวิธีคิดแบบง่ายนะ ครูสอนวิธีลัดให้เลย เราไม่ต้องเอา 8 แล้วมานั่งบวกเพิ่มไปอีก 9 นะคะ ต่อมาถ้าเป็น 8 บวกกับ 10 ล่ะ เมื่อกี้เราบวก 9 แล้วใช่ไหม เท่ากับสีแดงมี 9 แล้ว เราเพิ่มสีแดงไปอีกสัก 1 เป็นเท่าไหร่คะ จาก 17 เพิ่มอีก 1 เป็น 18 นั่นเอง แค่นี้เอง เห็นไหม เสร็จแล้ว 1 ข้อ ข้อต่อมานะคะ เป็น 9 รวมกับ 9 นะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ มีจุดสีดำ 9 จุด แล้วก็มีจุดสีแดง 9 จุด ทีนี้ครูจะสอนวิธีนับแบบใหม่ นักเรียนจำได้ใช่ไหม อันนี้คือกรอบ 10 ใช่ไหมคะ กรอบ 10 ของเรา เพราะฉะนั้นกรอบนึงเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ก็แปลว่ามันเต็ม 10 ไปแล้ว เราก็ไม่ต้องนับเลยใช่ไหม เพราะอันนี้มีค่า 10 แน่นอน เรามานับกรอบใหม่นะคะ นับต่อจาก 10 แล้วก็คือ 11 12 13 14 15 16 17 18 เราก็ได้คำตอบแล้วว่า 9 เนี่ยรวมกับ 9 จะได้เท่ากับ 18 ต่อมานะคะ 9 รวมกับ 10 ได้เท่าไหร่ นักเรียนก็เอา 10 ไว้ในใจ จากนั้นนับเพิ่มไปอีก 9 ก็ได้ หรือว่าใครจะเพิ่มจากตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีคิด หลายวิธีเนาะ เราบวกได้หลายวิธี อันนี้เราจะลองเอา 10 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 9 นิ้ว 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 18 19 นะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า 19 นั่นเอง อันต่อมาค่ะ เอา 11 ไว้ในใจ จากนั้นชู 9 นิ้ว 11 แล้ว 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แปลว่า 9 บวกกับ 11 ได้ 20 แบบนี้นะคะ ต่อมาในหน้านี้เป็นลูกโป่งนะ เขาให้นักเรียนนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่มันหายไปนะ ก็คือหาคำตอบที่มันหายไปนั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่ข้อแรกด้านบนสุดนะ คือ 6 รวมกับ 7 นักเรียนเอา 7 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 6 นิ้ว 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 ได้คำตอบว่า 13 นักเรียนก็ใส่ 13 ลงไปข้างหลัง ต่อมามีอยู่ 8 กับ 6 นะคะ เอามารวมกัน นักเรียนก็เอาเลขมากไว้ในใจคือเลข 8 เอา 8 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 6 นิ้ว 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 ได้เท่ากับ 14 นะคะ ต่อมาข้อนี้เอา 8 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 7 นิ้ว 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15ต่อมาข้อนี้นะคะ เอา 9 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 7 นิ้ว 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 ต่อมาข้อนี้นะคะ เอา 7 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 5 นิ้ว 7 แล้ว 8 9 10 11 12 ต่อมาด้านล่างนะ เอา 6 ไว้ในใจนะคะ ข้อนี้เอา 6 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 5 นิ้ว 6 แล้ว 7 8 9 10 11 ข้อสุดท้ายตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเอา 9 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 8 นิ้ว อย่างนี้นะคะ 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องการหาผลบวกโดยการทำให้ครบ10นะ ก็คือเอาตัวเลขที่มีอยู่เนี่ยมาทำให้ครบเป็น10จากนั้นนะคะตัวเลขที่เหลือย่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่เราเอามาบวกกับ10นะ นักเรียนดูข้อ1นะคะ7เนี่ยเขารวมกับ3ได้10ทีนี้4เนี่ยเมื่อเอาออกไป3แล้วก็จะเหลือ1นะเป็นเรื่องของส่วนย่อยส่วนรวมเนาะอันนี้คือ3รวมกับ1ได้4 3ใช้ไปแล้ว7ใช้ไปแล้วเราก็ตัดออกไปนะ4เราก็ตัดออกไปเหลือ1ใช่ไหมนักเรียน เราก็กลายเป็น10บวก1แบบนี้นะคะ10รวมกับ1ก็จะได้11แบบนี้นะคะ ข้อต่อมาในข้อ 1.2 9 รวมกับ1 1นี้แยกออกมาจาก6นะเป็น1กับ5แบบนี้เพราะฉะนั้นตัวสีส้มเนี่ยคือตัวที่ใช้แล้วตัวสีฟ้าคือตัวที่ยังไม่ใช้ให้นักเรียนนำมาใส่นะคะ เมื่อนำมาใส่แล้วจะได้10รวมกับ5 10บวก5เท่ากับ15นั่นเอง ต่อมานะนักเรียนดูอันนี้เหลือเลข2ใช่ไหมสีฟ้าเราก็เอาเลข2มาใส่ จากนั้นเรา10บวกกับ2ก็จะได้12ต่อมานะคะเป็นเลข5ที่เป็นสีฟ้าเนาะแปลว่ายังไม่ได้ใช้ตัวนี้ไปเราก็ใส่เลข5 10รวมกับ5ก็จะได้15ต่อมาค่ะเป็นเลข7 10รวมกับ7ก็จะได้17ต่อมาเลข3 10รวมกับ3ก็จะได้13ทีนี้นักเรียนดูในหน้าต่อมานี้นะคะในหน้าต่อมาเนี่ย เขาไม่มีเลข10มาให้เราเลยเนาะไม่มีรวมมาให้เราแล้วเพราะฉะนั้นให้เรามาทำเองนะคะ ไม่ยากนะคะนักเรียนเราแค่เอามาแตกเป็นส่วนย่อยเท่านั้นเองแต่เราต้องรู้ก่อนว่า8เนี่ยคู่กับอะไรนะคะถึงจะได้10 8ต้องรวมกับเท่าไหร่คะถึงจะได้10นับจาก8ไปหา10นะคะ8แล้ว9 10ได้2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะเอาเลข2มาใส่ตรงนี้ไปก่อน เลข2เนี่ยเราต้องแยกมาจากเลข5ใช่ไหม2รวมกับเท่าไหร่ถึงจะได้5คะเอา2ไว้ในใจจากนั้นนับไปถึง5 2แล้ว3 4 5คือ3นั่นเอง ก็จะได้แบบนี้นะตัวนี้ก็คือตัวที่รวมกันนะคะ แล้วก็จะได้เป็น10ใช่ไหม รวมกับเลขอะไรคะ เลข3นะคะ ก็จะได้เท่ากับ13 ต่อมา7นะเอาเลขมากๆไว้นะคะนักเรียนแล้วมันจะง่ายนะ7นับไปถึง10นะคะ7แล้ว8 9 10เท่ากับ3นะนักเรียนเอา3ใส่ไว้ตรงนี้ เพื่อที่ให้รู้ว่า3เนี่ยรวมกับ7แล้วได้10นะคะ4เอาออกไป3แล้วเหลือเท่าไหร่มีอยู่4เอาออกไป3เหลือ1นะคะ ก็ใส่1ลงไป เราก็จะได้ว่า1เราเอา1มาก่อนเนาะเพราะ10อยู่ข้างหลังนะคะ1บวก10 10บวกอีก1เป็น11นะคะ ต่อมา8อีกแล้ว8เราก็แยกเหมือนเดิมเลย8ใช้2นะถึงจะได้10นักเรียนไม่ต้องเขียนข้างหน้าแบบครูก็ได้นะลูกเขียนแค่ข้างหลังอย่างเดียวก็ได้ นะคะ ทีนี้มีอยู่7เอาออกไป2เหลือเท่าไหร่คะชู7นิ้วเอาออก2นิ้วเหลือ5นิ้ว ก็จะได้ว่า10บวก5เท่ากับ15นะคะ ครูก็ไม่รู้เนาะเรื่องนี้ทำมาทำไมให้เรางงนะคะทั้งที่ นักเรียนสามารถจับบวกไปได้เลยเนาะเอา6บวก8ไปได้เลยนะคะแต่ว่าเขาทำมาให้เรามีวิธีคิดที่หลากหลายอะเนาะเราจะได้เก่งๆนะคะ ต่อมา8ค่ะ8อีกแล้วก็แปลว่าต้องคู่กับ2นะถึงจะได้10มีอยู่6เอาออกไป2เหลือ4นะคะ เรียนก็ใส่เลข4ลงไปจากนั้นนักเรียนก็เอามาบวกนะก็คือ4บวกกับ10ได้เท่ากับ14แล้วข้อสุดท้ายก็8อีกแล้วนะคะ เขาจะให้เรารู้แค่เลข8มั้ง8รวมกับ2ได้10นะมีอยู่4เอาออกไป2เหลือเท่าไหร่ชู4นิ้วเอาออก2นิ้วเหลือ2นะคะ ก็จะได้ว่า10บวก2เท่ากับ12นั่นเอง
ต่อมาเป็นการเฉลยนะคะในหน้า 126 ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนกรอบแรกนะคะ8บวก8เท่ากับ16 8บวก9เท่ากับ17และ8บวก10เท่ากับ18ต่อมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างค่ะ9บวก9เท่ากับ18 9บวก10เท่ากับ19 9บวก11เท่ากับ20ต่อมาในหน้า 127 นักเรียนดูลูกโป่งสีฟ้านะคะ 6 บวก 7 เท่ากับ 13 6 บวก 8 เท่ากับ 14 ต่อมาเป็นลูกโป่งสีแดงค่ะ 7 บวก 8 เท่ากับ 15 7 บวก 9 เท่ากับ 16 ต่อมาเป็นลูกโป่งสีเหลืองนะคะ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 5 บวก 7 เท่ากับ 12 5 บวก 6 เท่ากับ 11 และสุดท้ายเป็นลูกโป่งสีเขียวค่ะ 8 บวก 9 เท่ากับ 17 ต่อมาเป็นการเฉลยในหน้า 128 นะคะ ข้อ 1.1 10 บวก 1 เท่ากับ 11 ข้อ 1.2 10 บวก 5 เท่ากับ 15 ข้อ 1.3 2 บวก 10 เท่ากับ 12 ข้อ 1.4 10 บวก 5 เท่ากับ 15 ข้อ 1.5 7 บวก 10 เท่ากับ 17 ข้อ 1.6 10 บวก 3 เท่ากับ 13 ต่อมาในหน้า 129 ข้อ 2.1 10 บวก 3 เท่ากับ 13 ข้อ 2.2 10 บวก 1 เท่ากับ 11 ข้อ 2.3 10 บวก 5 เท่ากับ 15 ข้อ 2.4 10 บวก 4 เท่ากับ 14 และข้อ 2.5 10 บวก 2 เท่ากับ 12 ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ